มาพบกับช่วงแนะนำหนังสือประกอบหลักสูตรด้านมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ที่น่าสนใจนำมาฝากคุณผู้ฟังดังนี้ค่ะ ชื่อเรื่อง 72 ปี รังสรรค์ธนพรพันธ์ ผู้แต่งรังสรรค์ธนพรพันธ์ มีเนื้อหาด้านมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ เป็นหนังสือรวมบทความของศาสตราจารย์รังสรรค์ธนพรพันธ์ ทั้งที่เคยตีพิมพ์แล้วและยังไม่ได้ตีพิมพ์จำนวน 38 บทความ โดยแบ่งออกเป็น 11 เรื่องได้แก่ ธรรมศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์ ป่วยอึ้งภากร ประวัติศาสตร์เศรษฐกิจไทย การเมืองไทย รัฐธรรมนูญ แท็กซิโนมิก การศึกษาไทย ทุนวัฒนธรรม เศรษฐกิจโลก และสื่อมวลชน คุณผู้ฟังติดตามอ่านเนื้อหาโดยละเอียดของหนังสือเพิ่มเติมได้ที่เลขเรียก 923.3593 รอเรือ 62 จอจาน หนังสือห้องประวัติศาสตร์ชั้น 4 ที่สำนักวิทยาบริการ A ชื่อเรื่อง 60th Anniversary of HM King Bhumibol Accession to the Throne 1946 to 2006 ผู้แต่ง Royal Thai Government หนังสือเรื่องนี้เป็นหนังสือภาษาอังกฤษ แปลเป็นภาษาไทยว่า ครบรอบ 60 ปี พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร เสด็จขึ้นครองราชย์ พ.ศ. 2489 ถึง 2549 ประกอบด้วยเนื้อหาดังต่อไปนี้ ข้อมูลชีวประวัติ พระราชกรณียกิจเพื่อประเทศชาติ พระราชพิธีบรมราชาภิเษกของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร พุทธศักราช 2489 กรุงรัตนโกสินทร์ พระที่นั่งอนันตสมาคม พระบรมมหาราชวัง พระที่นั่งจักรีมหาปราสาท วัดพระศรีรัตนศาสดาราม สถาบันกองทัพเรือไทย ขบวนเรือพระราชพิธี สวดมนต์เรือ หอประชุมกองทัพเรือ นิทรรศการพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และการพัฒนาถวายพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ภายในเล่มประกอบด้วยภาพสีสันสวยงามค่ะ คุณผู้ฟังติดตามอ่านเนื้อหาโดยละเอียดของหนังสือเพิ่มเติมได้ที่เลขเรียก 923.1593 BH 575S ห้องหนังสือประวัติศาสตร์ชั้น 4 ที่สำนักวิทยาบริการ A ชื่อเรื่อง By the Grace of Her Majesty Queen Sirikit ผู้แต่งอัมพรสโมสร และวันจันทราบวรพานิช หนังสือเรื่องนี้เป็นหนังสือภาษาอังกฤษ แปลเป็นภาษาไทยว่า ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ รวบรวมเนื้อหาเกี่ยวกับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร ประกอบด้วยเนื้อหาดังนี้ค่ะ พระราชประวัติฟื้นฟูศิลปหัตถกรรม การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และการส่งเสริมความมั่นคงทางด้านอาหารของประชาชน คุณผู้ฟังติดตามอ่านเนื้อหาโดยละเอียดของหนังสือเพิ่มเติมได้ที่เลขเรียก 923.1593 SI 619B ห้องหนังสือประวัติศาสตร์ชั้น 4 ที่สำนักวิทยาบริการ A ชื่อเรื่อง 84 พรรษา ราชาเป็นสง่าแห่งแคว้น ผู้แต่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประเทศชาติ และมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ กับทั้งเพื่อเป็นการร่วมเฉลิมพระเกียรติและถวายความจงรักภักดี เนื่องในวโรกาสมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา 7 รอบในวันที่ 5 ธันวาคม 2554 โดยรวบรวมพระบรมราโชวาทที่สำคัญ บทความและภาพถ่ายที่เป็นการนำเสนอ หรือสะท้อนให้เห็นถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่มีต่อประเทศและมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คุณผู้ฟังติดตามอ่านเนื้อหาโดยละเอียดของหนังสือเพิ่มเติมได้ที่เลขเรียก 923.1593 พสำเภา74 ปปา ห้องหนังสือประวัติศาสตร์ชั้น 4 ที่สำนักวิทยาบริการ A ชื่อเรื่อง 108 คณาจารย์ สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ผู้แต่งวชิรพงษ์คนเพียรและคนอื่นๆ โดยจัดทำขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แด่หลวงปู่มั่นภูริทัตโต โดยรวบรวมประวัติของบูรพาจารย์สายพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต จำนวน 108 คณาจารย์ ประกอบด้วยเนื้อหาชาติกำเนิด การบรรพชาและอุปสมบท มรณภาพ พร้อมภาพประกอบสีสวยงามค่ะ คุณผู้ฟังติดตามอ่านเนื้อหาโดยละเอียดของหนังสือเพิ่มเติมได้ที่เลขเรียก 294.361 หอหีบ 37 หอหีบ ห้องหนังสือประวัติศาสตร์ชั้น 4 ที่สำนักวิทยาบริการ A ชื่อเรื่อง 100 วันเปลี่ยนความโทมนัสเป็นพลัง ผู้แต่งเรืองฤทธิ์คงเมืองและคนอื่นๆ รวบรวมภาพถ่ายและเรื่องราวซึ่งบอกเล่าประสบการณ์ ความทรงจำ ความผูกพัน และความรู้สึกของพสกนิกร ต่อเหตุการณ์สวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่นำพาซึ่งความโศกเศร้าเสียใจ และการสร้างพลังความสามัคคีของประชาชนชาวไทยที่มีต่อเหตุการณ์ในพระราชพิธีพระบรมศพ พิธีกรรม เหตุการณ์ และกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการแสดงออกซึ่งการไว้อาลัยของประชาชน และหน่วยงานต่างๆ ตั้งแต่วันสวรรคตของพระองค์ จวบจนวาระครบศตวรรษหรือครบ 100 วัน แห่งการสวรรคต เนื้อหาภายในเล่มประกอบด้วยภาพถ่ายจากช่างภาพระดับประเทศ 5 คน พร้อมทั้งรายละเอียดคำบรรยายเรื่องราว เวลาและสถานที่ คุณผู้ฟังติดตามอ่านเนื้อหาโดยละเอียดของหนังสือเพิ่มเติมได้ที่เลขเรียก 923.1593 พสำเภา74 หอหีบ ห้องหนังสือประวัติศาสตร์ชั้น 4 ที่สำนักวิทยาบริการ A ค่ะ